สีขาวครับ เดินม้าขึ้นมา สีแดงขยับเม็ด สีขาวพัฒนาโคน สีแดงเดินโคนอีกตัว สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวเดินม้าโยงขวา สีแดงพัฒนาโคนไปเตรียมรับ สีขาวขึ้นโคนเช่นกัน ฝั่งสีแดงจึงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวจึงปูสีเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวครับ ขยับขุน ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับ สีขาวครับ ทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงกินนอกเข้าใน สีขาวกินนอกเข้าใน สีแดงทิ่มสวนกลับไป สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่เม็ด ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงตีรุกครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวถอยเรือ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยครับ สีขาวเอาม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวนะครับผม กินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวกินหงาย ฝั่งสีแดงครับถอยม้า สีขาวถอยเรือ ฝั่งสีแดงหงายกินเม็ด สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงครับใช้เบี้ยกินเบี้ย สีขาวใช้ตัวในกินออก ฝั่งสีแดงจึงขยับเรือจับเบี้ยหงาย สีขาวเอาเบี้ยหงายไปฝากไว้กับเบี้ย สีแดงขยับม้าอีกครั้ง สีขาวจึงเดินโคน สีแดงเอาม้ากิน สีขาวกินม้า ฝั่งสีแดงครับผมเอาม้าขึ้นไป สีขาวขยับเบี้ย ฝั่งสีแดงครับขยับเรือ สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงครับเดินเบี้ยคู่ริม สีขาวขยับโคน สีแดงจึงกินเบี้ย สีขาวครับกิน ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวกินเบี้ยอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงกินเรือ สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงยึดครอง สีขาวจึงถอยโคนไล่ม้า ฝั่งสีแดงถอยม้าจับโคน สีขาวเอาเรือนะครับผมไปจับม้า สีแดงจึงกินลุก สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงโต้ตอบด้วยเรือ สีขาวจึงเอาเรือครับมากดไว้ ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวจึงเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงครับเอาเรือกดไว้ สีขาวใช้ขุนไล่ สีแดงหนีออกไป สีขาวจึงเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงกินตัดเรือ สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวบีบพื้นที่เข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเดินไปกัน สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวบีบมาอีก ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวตีลุก สีแดงบุกเข้าไป สีขาวตามเอาเบี้ยหงายมา สีแดงขยับหลบ สีขาวลุกซ้ำ ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวกินครับ สีแดงเดินเบี้ย สีขาวจึงหงาย ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวขยับครับ สีแดงหงาย สีขาวเดินม้า สีแดงเดินโคน จากนั้นสีขาวปิดเกม ลุกจน